ตอนนี้กล้าลองกล้าลุยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ปีนหลังคาวันนี้พาลงน้ำต่อนะครับปูม้าทุกปีช่วงนี้เลยมันจะลอยมาตามผิวน้ำแล้วให้คนเนี่ยช้อนแบบได้ง่ายๆเลย
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
เอ้าแต่ที่นี่
โม้เปล่าเนี่ย
ไม่ได้โม้ตักง่ายจริงๆแต่ที่แน่ๆคลื่นแรงมากติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า วันนี้ผมและทีมงานกล้าลองกล้าลุยเราปักหลักอยู่ที่ชุมชนคลองยี่รัดในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีแหล่งทำประมงพื้นบ้านแห่งสำคัญ ที่นี่มีอะไรให้เราได้ค้นหาหลายอย่างบางอย่างก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะหาง่ายแบบนี้ครับ
เห็นไหมเห็นแล้วได้ครับ
ที่ตักกันง่ายๆคือปูม้าครับมันจะลอยมาตามผิวน้ำใครไวใครตาดีก็ตักได้เยอะที่สำคัญมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวให้เราได้หากันซึ่งการจะออกมาตักปูม้าได้ต้องเลือกออกเรือตอนที่น้ำกำลังขึ้นอย่างวันนี้เรานั่งเรือกันมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำครับ ช่วงหัวค่ำน้ำเริ่มขึ้นเรานั่งเรือมากับน้องเสกปฐมฤกษ์วงแป้นส่วนเรืออีกลำก็มีทีมงานพร้อมกับลุงกอดสุดยอดคนหาปูม้าของที่นี่ลุงกอดกับน้องเสกบอกว่าช่วงนี้ของทุกปีจะมีปูม้าลอยขึ้นมาตามผิวน้ำและมีเฉพาะแถบนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นถือเป็นช่วงนาทีทองที่เราจะออกมาหาปูม้าสดๆกันครับ แถวนี้นี่คือเขาออกมาหาปูกลางคืนกันเยอะไหมครับ
ก็วันนี้น่าจะไม่เยอะถ้าปกติ ทางที่อื่นมาด้วยก็อยู่ประมาณ100 ลำครับ
โอ้
100 ลำเรือนะครับ
ร้อยลำเลยตอนนี้เรายังไม่เจอใครเลยเนาะ
ยังไม่เจอครับเดี๋ยวประมาณนัก 3-4 ทุ่มก็จะเริ่มมี
แต่คือคัก คืนนี้ลมค่อนข้างแรงเรามีโอกาสที่จะเจอคลื่นสูงซึ่งเสกบอกว่ายิ่งคลื่นแรงก็จะมีปูม้าเยอะนะครับคือตอนนี้นั่งเรือมาได้สักพักนึงเนี่ยเริ่มถึงจุดที่จะต้องหาปูม้ากันแล้วนะครับ คืนนี้มีแววเจออยู่นะ
เจอครับคืนนี้เจอแน่นอนครับ
โอเคครับผม
ได้มากได้น้อยยังไม่รู้ครับ
นี่คือพอเป็นผู้ช่วยใส่ถุงมือสองชั้น ปูม้าจะลอยมาตามผิวน้ำต้องสายตาดีสายตาไวแยกสีปูม้ากับสิ่งที่ลอยอยู่ให้ออกพร้อมกับใช้ที่ตักยาวๆตักปูม้าให้ทันผมเองเห็นน้องเสกทำงานแล้วเก่งมากๆเลยครับเพราะเท้าต้องบังคับเรือตาต้องคอยมองผิวน้ำมือก็รอตักปูเป็นความชำนาญที่ผมพยายามอยู่นานมากแต่ผลที่ได้คือตาลายมากครับ โอ้โหนี่ไงนี่ไง โอ้ โอเคเลย นี่ฮะ โอ้ มาครับ
เช่นเดียวกับลำของลุงกอดก็เริ่มตักได้ปูเช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยพร้อมเป็นผู้ช่วยเสกในการช้อนปูนะครับ เพราะว่าเรา ทำงานกันมาเนี่ย ตอนนี้ถ้าหากว่าดูเวลาแล้วขออนุญาตดูเวลาแป๊บนึงก่อน ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับ โอ้โห ยาวนาน แต่ว่าปูยังได้ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลุยต่อ หาต่อนะครับ
ความยากก็คือยิ่งมองที่ผิวน้ำตายิ่งลายนะครับผมเองตักผิดตักถูกแถมต้องทรงตัวให้ดีและคอยระวังไม่ให้ตกเรืออีกนับถือคนที่ทำอาชีพนี้จริงๆครับ
อะไรวะ มืด3 รอบแล้ว ผมเสียดายมากเลยกว่าจะหาเจอโอ้ยเอาใหม่ 3 2เฮ้ยเชื่อเฮ้ย ได้ครับได้
ปูม้าที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูไข่นะครับแต่ถ้าเจอตัวไหนมีไข่เยอะๆแบบนี้เราก็จะปล่อยลงน้ำให้เขาได้ออกไข่ต่อน้องเสกบอกว่าปูม้าจะลอยมาให้เราตักแบบนี้ตลอดทั้งคืนแต่จะมากหรือน้อยก็อยู่ที่ตามแต่ละช่วงนะครับยิ่งคลื่นลมแรงปูก็จะมีเยอะแต่ก็จะเสี่ยงอันตรายมากไปด้วยที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุกับชาวประมงอยู่บ่อยๆเมื่อได้เยอะแล้วก็จะต้องมัดปูให้เรียบร้อยป้องกันปูหนีบกันจนเกิดความเสียหายจากนี้ปูม้าก็จะนำขึ้นฝั่งพร้อมแพ็คส่งขายให้กับลูกค้าแบบสดๆหรือจะสั่งแบบนึ่งสำเร็จพร้อมรับประทานน้องเสกบอกว่ามีบริการทุกอย่างและพร้อมส่งทั่วประเทศฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ นเรศ ปาทานและคณาวิทย์แหวนวงถ่ายภาพ แล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุย สวัสดีครับ
นี่ครับบอกแล้วว่าปูม้านี่มันลอยมาง่ายๆเลยแต่ว่ามันไม่ง่ายตรงที่คลื่นมันแรงด้วยแล้วก็อากาศมันเย็น
อันแบบนี้คือเขาเรียกว่าไม่ง่าย
เอ้าเหรอฮะ
กว่าจะได้เนี่ยโอ้โหต้อง
มีอุปสรรค กว่าจะได้แต่ละตัวแต่ว่าที่สำคัญสั่งได้นะได้ปูม้าสดๆน้องเสกบอกว่าพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ
แข่งกับคลื่นอีก